ฉะนั้นหัวฉีดตัวเดียวกันเห็นไหม บางก็ได้พอดีก็ได้หนาก็ได้ เพราะ มันต้องสัมพันธ์กับแรงดันปั๊มติ๊กด้วย สามบาร์ได้ร้อยยี่สิบเรามาดูสี่บาร์กัน สี่บาร์ยังได้อยู่ครับยังนิ่งอยู่ ปึ๊บอ่าเราปิดฝาทีนี้เราดูรอบที่สามนะครับ รอบที่สามคือสี่บาร์ สี่บาร์นะครับเอา
Sorry ass D J.
สวัสดีวัยรุ่นภูธร ตามคำขอนะครับ ที่บอกไว้หน้าไลฟ์นะครับเรื่อง หัวฉีด กับแรงดันที่เราก็อ่ะ เอาเป็นเบิกหัวฉีดแท้มาเลยนะครับอันนี้เป็นรหัส เค สาม หก เจ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เค สาม หก เจ ศูนย์ หนึ่ง มันอยู่ในรถ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉะนั้น เราจะมาดูว่า แรงดันตกแรงดันเกินแรงดันสามบาร์พอดี มันจ่ายน้ำมันยังไง เพราะว่า หลายๆคนนะครับทำเครื่องได้แล้ว หัวฉีดก็ได้แล้วอาจจะเป็นที่แรงดันด้วยนะครับต้องสัมพันธ์กันระหว่างแรงดันได้หัวฉีด ซีซีได้ แต่ ถ้าเราแบบกล่องเดิมแล้ว เราปรับกล่องไม่ได้ฉะนั้นอาจจะต้องใช้ regulate มาช่วยคุมได้ เล็กน้อยนะครับอันนี้เล็กน้อยแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องมากนัก กับการปรับ regulate แต่ถามว่าได้ไหมได้ผลไหมก็สำหรับของเดิมก็ดีนะครับ เผื่อว่าหนาไปนิดหรือบางไปหน่อยแต่ regulate ก็ควรเลือกที่ เกรดดีๆหน่อย ฉะนั้นเรามาดูกันนะครับอันนี้คือ อ่ารหัส เค สาม หก เจ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อันนี้เบิกเบิกศูนย์ แต่เครื่องนี้นะครับเครื่องนี้แรงดันสามบาร์เครื่องนี้จะฉีดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิดๆหรืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนั้นนะอ่าเข้ามาใกล้ๆเลยทีนี้ ฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนโอริงก่อน เพราะเวลาเทสมันรั่วนะครับต้องใช้เป็นโอริงที่ใหญ่กว่านิดนึง เดี๋ยวเราต้องตั้งแรงดันก่อนนะครับที่เกตมาดูที่เกตเลย อ่านี้ ศูนย์หนึ่งสองสามครับสามบาร์ ได้อยู่อ่าแล้วก็เราปิด ปุ๊บอ่าปิดน้ำมันไม่ให้ออก กดปุ๊บนะครับ แรงดันสามบาร์ ในเวลาอันนี้หนึ่งนาทีแต่เวลาคิด เราต้องคูณสองนะครับคูณสองเช่นได้ร้อยหกสิบก็เท่ากับร้อย ยี่สิบถ้าได้หกสิบร้อยยี่สิบถ้าได้ร้อยอ่านะครับร้อย เฮ้ยหกสิบสอง เป็นยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสี่อะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเราลองดูสามบาร์ก่อน อ่าสามบาร์นะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาที่หกสิบ ก็เท่ากับร้อยยี่สิบ ซีซี ของเครื่องตัวนี้นะครับ ฉะนั้นเครื่องแต่ละตัวก็ยึดยึดเกณฑ์จากหัวฉีดเดิมว่ามันได้เท่าไหร่ เพราะตัวนี้หัวฉีดเดิม มันจะได้อยู่ที่แปดสิบ แปดสอง แปดสี่อยู่ประมาณนั้น อ่า หกสิบพอดีเลยนะครับดูเห็นไหมนะครับดูระดับน้ำมันเห็นไหม นะครับให้มันอ่าเห็นไหมมันกระดุกกระดิกที่หกสิบนะครับ แล้วต่อด้วย เดี๋ยวเราเราลองปรับให้เหลือสัก ให้เหลือสักสองบาร์นะครับ อ่าเดี๋ยวปรับเสร็จแล้วลองดูปุ๊บปิด ปั๊บเปิดอ่า อันนี้เป็นแรงดันที่สองบาร์ เพราะหัวฉีดตัวเดิมถ้าแรงดันตกเราจะได้ปริมาณเท่าไหร่ หลายๆคนรถ บางทีทำไปแล้วขี่ๆไปนะครับสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีเอ๊ะทำไมมันถอยๆนะครับเราก็ต้องมาเช็คดูด้วย ว่าหัวฉีดมันตันไหม หรือแรงดันตกไหม ที่รถมันไม่วิ่งเท่าเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกำลังอัดของเครื่องด้วยนะครับ ตอนที่ทำเครื่องเสร็จใหม่ๆก็ควรวัดไว้ สมมติว่าได้หนึ่งร้อยแปดสิบขี่ไปหนึ่งปีเหลือหนึ่งร้อยหกสิบอ่าอย่างน้อยๆเครื่องมันก็หลวมลง เป็นที่อะไรวาล์วรั่ววาล์วซึมแหวนหลวมไหมอ่าปลักกินแตกไหม ถ้ามันหลายองค์ประกอบ ฉะนั้นเรามาดู อันนี้คือสองบาร์ ตั้งเวลาเท่าเดิม สองบาร์มันฉีดได้อยู่ที่นะครับอ่า อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวโยกโยกให้ดูนะครับอ่าเห็นมันน้ำมันเคลื่อนไหวอยู่ที่ สี่สิบ กับสี่ขีดสี่ขีดนี่คือแปดนะครับสี่สิบแปด สี่สิบแปดคูณสองเป็น เก้าสิบหก ถูกไหม อ่าสี่สิบแปดคูณสองมัน เออเออถูกแล้วเก้าสิบหกนะครับ สองบาร์ได้เก้าสิบหก สามบาร์ได้ร้อยยี่สิบเรามาดูสี่บาร์กัน ทีนี้หลายๆคนถามว่าปรับกี่บาร์ได้เราก็ดันไปดูนะครับว่ามัน หยุดแค่ตรงไหนหัวฉีดก็รับได้แค่นั้นนะครับอ่า นี้ สี่บาร์ยังได้อยู่ครับยังนิ่งอยู่ ปึ๊บอ่าเราปิดฝาทีนี้เราดูรอบที่สามนะครับ รอบที่สามคือสี่บาร์ สี่บาร์นะครับเอาเลยเปิดนะครับ เราจะไม่มีการตัดต่อตรงนี้นะครับเพื่อให้ดูให้ชัดเจน พูดผิดพูดถูกก็ไม่เป็นไรเราจะไม่ตัดต่อเพื่อให้ดูว่าเป็นหัวฉีดตัวเดิม นะครับ แค่เทสแรงดัน สามบาร์สองบาร์สี่บาร์ มันจะได้ปริมาณยังไงนะครับ อาจจะเป็นแนวทางได้ ก็ กล่องเดิมนะครับหนานิดบางหน่อยก็หา regulate ใส่ก็ได้ แต่ ใช้เกรดดีๆหน่อยนะครับขอลองใช้เกรดดีๆเพราะ regulate ถ้าเกรดดีๆมันจะตรงกับแรงดันเกรดวัดแรงดันนะครับถ้าบางตัวแรงดันสามบาร์ regulate อยู่ที่บาร์ครึ่งก็ ก็ต้องเทียบเอานะครับฉะนั้นอยากให้ใช้ตัวที่ว่ามันดีๆหน่อย ครับ เห็นไหมนะครับเหลืออีกสิบสามวินะครับมันมาที่จะหกสิบแล้ว อ่า หกสิบแปดนะครับเห็นไหมนะครับ อ่าเดี๋ยวโยกเยกน้ำให้ดูโครงเคลงอ่านะครับน่าจะดูเห็นนะครับ หกสิบแปด หก หกสิบเก้าด้วยนะครับหกสิบเก้าร้อยสามแปด นะครับ ร้อยสามแปดฉะนั้น เราก็ได้รู้แล้วว่า หัวฉีดตัวเดียวกันนะครับ หก จี ตัวเนี้ย เค สามหก เนี่ย สามบาร์ได้ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ถ้าเหลือสองบาร์แรงดันตกเหลือสองบาร์จะได้แค่เก้าสิบหก นะเก้าสิบหกเมื่อกี้สี่แปด เก้าสิบหกถูกต้อง ถ้าแรงดันที่ว่าปั๊มติ๊กห้าบาร์เจ็ดบาร์ใส่แล้วแรงดันไปถึงสี่บาร์ อ่ามันก็จะได้ร้อย สามสิบแปดนะครับเพราะอันนี้มันหกสิบเก้า หกสิบเก้าคูณสองได้ร้อยสามสิบแปดอ่านะครับฉะนั้นหัวฉีดตัวเดียวกันเห็นไหม บางก็ได้พอดีก็ได้หนาก็ได้ เพราะ มันต้องสัมพันธ์กับแรงดันปั๊มติ๊กด้วย นะครับก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ต่อวัยรุ่นภูธร นะครับผมก็รับปากแล้วก็เอามาทำให้ ครับเผื่อใครไล่หลงทางอยู่ นะครับ ถามว่าพวกปั๊มติ๊กห้าบาร์เจ็ดบาร์ดีไหมดีแต่เราต้องคุมให้ได้ไม่ใช่ว่าเอาใส่เจ็ดบาร์ปุ๊บ regulate เดิมในในตัวโครงปั๊มอ่ะ มันรับ ไม่ได้ ทีนี้แรงดันกลายเป็นสี่บาร์สี่บาร์ห้าสามคิดดูถ้าสี่บาร์ห้ามันขึ้นไปถึงเกือบร้อยหกสิบซีซีนะครับ อ่า ฉะนั้นแล้วการเป็นฝอยมันก็น้อยลงด้วย ครับอยู่ที่เราเลือกใช้ นะครับอย่าลืมเอาไปลอง เรียนรู้ปรับปรุง และก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้นะครับจากช่างภูธรสอน ทำรถ